รายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 31 มกราคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็น ปฐมบท พุทธแบบเซนนะครับ ซึ่งเป็นการกล่าว ถึงความเป็นมาของพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนนะครับ ในประเทศจีนและก็ญี่ปุ่น โดยกล่าวเป็นตอนๆวันนี้ก็เป็นตอนที่3นะครับ ตอนที่3ยังคง เป็นปฐมบทพุทธแบบเซนที่ว่าบอกว่าเริ่มต้นในอินเดียและเจริญเติบโตในจีน อย่างรากลึกและรุ่งเรืองเฟื่องฟูในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง ได้ กล่าวถึงความเป็นมา อย่างย่นย่อของ พุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนในประเทศจีนนะครับจากอินเดียสู่จีน โดยพระโพธิธรรมหรือท่านปรมาจารย์ตักม้อ เอาละครับ วันนี้ก็จะขอพูดต่อเป็นตอนที่3นะครับ ขอกล่าวถึงช่วงเวลา ที่พระโพธิธรรม หรือปรมาจารย์ตักม้อชาวจีนเรียกว่าปรมาจารย์ตักม้อ นำพุทธศาสนานิกายทยานะ ฌานหรือเซนเข้าไปเผยแผ่ในประเทศจีน ในพุทธศตวรรษที่ 6 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พุทธศาสนานิกายเถรวาท กำลังมีอิทธิพลสูงในประเทศจีน และในการต่อมา พุทธศาสนานิกายนี้ก็เติบใหญ่ไพศาลในประเทศจีนยุคโบราณ ในการต่อมาเมื่อพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซน ได้เผยแผ่ ไปที่ประเทศญี่ปุ่นก็มีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูและสามารถปักหลักในญี่ปุ่นอย่างมั่นคง ตามประวัติพุทธศาสนานิกายเซนในญี่ปุ่นจารึกไว้ดังต่อไปนี้ หากมองย้อน อดีตอาจารย์เซนคนแรกของพุทธศาสนานิกายเซน ผู้เริ่มต้นบุกเบิกด้วยการก่อตั้งพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนขึ้นในญี่ปุ่น คือท่านอาจารย์เอะอิ ไซนะครับ ระหว่างปีคศ 1141 ถึง 1215 ทั้งนี้ท่านเป็นผู้ก่อตั้งสำนักศึกษานิกายเซนขึ้นแห่งแรกในญี่ปุ่น ทันทีที่พุทธศาสนาเซน แผ่ขยายอาณาจักร แห่งพุทธะสู่ประเทศญี่ปุ่น ปรากฏว่า แทนที่ชาวญี่ปุ่น จะเรียกพุทธศาสนานิกายนี้ว่าทยานะหรือฌาน กลับเรียกว่าเซนซึ่งมาจากการออกเสียงในภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง ความหมายของคำว่าเซนนั้นเป็นคำเดียวกับคำว่าฌานในภาษาจีน หรือฉานนะครับ ฌานในภาษา อินเดียนะครับ แต่ในภาษาจีนใช้คำว่าฉาน ฉาน หมายถึงการทำสมาธิหรือการเพ่ง และทั้งสองคำนี้ ยังมีความหมายว่าการหยั่งรู้หรือการตรัสรู้ แต่มิใช่การตรัสรู้หรือหยั่งรู้ด้วยความคิดปรุงแต่ง ซึ่งก็คือการรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ที่เหนือความรู้ทางโลกียวิสัยหรือเหนือความคิดปรุงแต่งทั้งปวงนั่นเอง หากเปรียบเทียบพุทธภาวะ กับ ซึ่งก็คือการรู้สึกเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ที่เหนือความรู้สึกทางโลกียวิสัยหรือเหนือความคิดปรุงแต่งทั้งปวงนั่นเอง หากเปรียบเทียบพุทธศาสนาในประเทศจีน หลังจาก พระสังฆปรินายกองค์ที่ 6 คือปรมาจารย์เว่ยหลางดับขันธ์หรือนิพพานแล้ว สภาวะการแห่งพุทธศาสนานิกายทยานะหรือฌานหรือเซนยุคต่อมามีการเปลี่ยนแปลงบางประการ นั่นก็คือมีการยุติสืบทอดตำแหน่งพระสังฆปรินายก และยกเลิกการรับช่วง ผ้ากาสาวพัสและบาตร ที่สำคัญ ยิ่งอีกด้านหนึ่ง ที่ควรรู้ก็คือ หลังจากพระสังฆปรินายกเวยหลางดับขันธ์หรือปรินิพพานแล้ว สานุศิษย์แต่ละคนได้ทำการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนแห่งนิกายนี้แก่ผู้สนใจทั่วไปซึ่งปรากฏว่าหลังปีพ.ศ.
1388 พุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนในประเทศจีนแตกแขนงออกเป็นสาขาต่างๆซึ่งแต่ละสาขามีแนวการสอนหรือมีสารัตถะแห่งหลักธรรมคำสอน ทั้งเหมือนกันและแตกต่างกัน นั่นก็คือพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนในประเทศจีนหลังจากสิ้นยุคพระ สังฆนายกเว่ยหลางมีการแยกตัวออกเป็นสาขาใหญ่5สาขาคือเว่ยหยาง หรือกุ้ยหยาง หยุนหมินหรือหวินหมิน ฟาเหยียนหรือฟาเยี่ยน เฉาตงหรือเซาตงหรือเฉาตุง และ หลินฉีหรือหลินชิ ทั้งนี้มีเพียงสองสาขาคือสาขาเสาตงหรือเซาตุงหรือลินฉีหรือลินชิ เท่านั้น ที่มีการสืบทอดติดต่อกันมาตราบเท่าทุกวันนี้ พุทธศาสนานิกายฌานทยานะหรือเซนทั้งสองสาขาดังกล่าวนี้ ได้เผยแผ่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นมีการก่อตั้งวัดพุทธแบบเซนขึ้น เป็นจำนวนมากในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ชาวพุทธแห่งประเทศญี่ปุ่นเรียกสาขาลินฉีหรือลินชิว่าพุทธศาสนิกายลินไซเซน สำนักนี้เน้นการรู้แจ้งอย่างฉับพลันโดยอาศัยปริศนาธรรมหรือโกอาน ในการกระตุกจิตกระชากใจให้ผู้ปฏิบัติธรรม บังเกิดความสงสัยอย่างต่อเนื่องภายในจิต กระทั่งที่สุดจิตก็ลุกโพลงโพร่งสู่การบรรลุหรือรู้แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ ของสรรพสิ่งคือกาย และปรากฏการณ์ทั้งหลายอย่างฉับพลันดังนั้นการใช้ปริศนาธรรม หรือโกอานเพื่อเป็นมรรควิธีในอันที่จะนำไปสู่การบรรลุหรือการรู้แจ้งต่อจิตเดิมแท้เท่านั้น แท้นั้นไม่มีแบบแผน ไม่มีแบบแผนแล้วแต่อาจารย์แต่เซนแต่ละท่าน เป็นผู้กำหนด ให้โกอานแก่ศิษย์แต่ละคนโดยพิจารณาจากภูมิธรรมของศิษย์เป็นสำคัญนะครับ ตัวอย่างของอาจารย์เซนในการใช้โกอานดังเช่นท่านไดเกน ระหว่างค.ศ. 1200 ถึง 1251 ผู้นำพุทธศาสนานิกาย ผู้นำพุทธศาสนิกายทยานะฌานหรือเซนแห่งญี่ปุ่นซึ่งท่านได้สืบทอดธรรมจาก สาขาเสาธงหรือเชาตุงแห่งประเทศจีนมาเผยแพร่ในญี่ปุ่นเรียกว่าฝ่ายรินโซโตเซน เรียกว่าโซโตเซนโซโตเซน หรือที่บางคนเรียกว่าเซนที่ไร้นิพพาน ปรากฏว่าได้มีการนำเอาโกอัน มาปรับใช้เพื่อที่จะให้ผู้เป็นศิษย์หรือผู้สนใจ ปฏิบัติธรรมตามแนวทางเซนเข้าถึงสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่ง จนกลายเป็นมรรควิธีในการใช้โกอานของเซนญี่ปุ่นในการต่อมา นอกจากนี้พึงเข้าใจอีกว่าการถ่ายทอดหรือการสืบทอด หลักธรรมคำสอน ด้วยมรรควิธีจากจิตสู่จิต ซึ่งเป็น หลักการสำคัญของพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนยุคโบราณ ซึ่งในการต่อมายังคงเป็นหลักการสำคัญในการสืบทอดและถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนทั้ง ในประเทศจีนและ ประเทศญี่ปุ่น ขอย้ำว่า นะครับ แม้ว่าพุทธศาสนา นิกายทยานะฌานหรือเซนในประเทศญี่ปุ่นมีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าในประเทศจีน และเป็นที่น่าสังเกตว่าพุทธศาสนานิกายนี้ในญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นสาขาใดหัวใจแห่งหลักธรรม คำสอน ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากพอ 4 กระนั้น ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเนื่องเพราะเพียงและเวลาไม่นานพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซน ในญี่ปุ่นก็เสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็วแต่ปัจจุบัน ก็เป็นที่น่ายินดีว่าทั้งสำนักศึกษาและการและปฏิบัติธรรม แบบเซนญี่ปุ่นแผ่ขยายจนกระทั่งปัจจุบันกลายเป็นที่นิยมของผู้คนในไทยในแต่ละประเทศ ส่วนประเทศจีน พุทธศาสนานิกายนี้ก็เสื่อมศรัทธาลง และถูกรวมเข้ากับความเชื่อในพระพุทธเจ้าอมิตภะของจีนซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าในปัจจุบันพุทธศาสนาแบบเซนเกือบจะสูญหายไปจากประเทศจีนเกือบสิ้นเชิงนะครับ ว่าไปแล้วการสืบทอดและการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนแห่งนิกายทยานะชาหรือเซนไม่ว่ายุคใดสมัยใด ล้วนแต่เป็นการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนที่มิได้เกี่ยวกับถ้อยคำและภาษาหรืออักษร เป็นการสืบทอดแห่งการพูด ว่าไปแล้วการสืบทอดและการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนแห่งนิกายทยานะชาหรือเซนในไม่ว่ายุคใดสมัยใด ล้วนแต่เป็นการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนที่ไม่ได้เกี่ยวกับถ้อยคำและตัวอักษร เป็นการสืบทอดและถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนนอกพระสูตรและนอกคัมภีร์อีกทั้งไม่อิงอาศัยคำ ถ้อยคำและภาษาที่ไพเราะหรือยืดยาว หากแต่ชี้ตรงสู่จิตที่เรียกว่าจากจิตสู่จิตดังกล่าวแล้ว ทั้งนี้ผู้เป็น อาจารย์อาจจะใช้มรรควิธีกระตุกจิตกระชากใจ เพื่อให้ศิษย์ ให้ผู้เป็นศิษย์ จิตลุกโพลงโพร่ง กระตุกจิตกระชากใจเพื่อให้ จิตของผู้นั้นเป็น ให้ผู้เป็นศิษย์ลุกโพลงสว่างไสวเจิดจ้า และเห็นแจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิตว่าไร้ลักษณะ และไร้สภาวะใดๆจิตของผู้ใดถูก ลุกโพลง หรือโพล่งอย่างฉับพลันเรียกขานกันว่าผู้นั้นคือนิพพานฉับพลัน ผู้นั้นบังเกิดนิพพานฉับพลัน กระนั้นคำกล่าวที่ว่าในการบรรลุธรรมแบบเซนนั้นไม่อิงอาศัยคัมภีร์และพระสูตรใดๆนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้เป็นอาจารย์ไม่สนใจที่จะให้ศิษย์ของตนเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และไม่ได้หมายความว่าชาวพุทธนิกายนี้ปฏิเสธคัมภีร์ หรือพระสูตรที่มีการจารึกไว้เป็นตัวอักษรก็ไม่ใช่ ตรงกันข้ามอาจารย์ผู้มีชื่อระบือไกลแห่งนิกายเซน ชาหรือทยานะ บางท่านได้สร้างผลงานกรรมมากมายบางท่านได้เขียนปริศนาธรรมบทกวีหรือ เรื่องราวต่างๆ บางท่านได้สร้างผลงานด้วยกวรรณกรรม มายาวนานบางท่านได้เขียนประวัติ ปริศนาธรรมบทกวีหรือใช้วลีสั้นๆในการถ่ายทอดธรรมขณะที่อาจารย์เซนบางท่านมักมีการแนะนำให้ผู้เป็นศิษย์สรุปเนื้อหาสาระแห่งคำสอนในพระสูตรสำคัญของ สุญญตาและ อนัตตา ตรงกันข้ามอาจารย์ที่มีชื่อระบือไกลแห่งนิกายทยานะชาหรือเซนบางท่านได้สร้างผลงานด้านวรรณกรรมมากมายบางท่านได้เขียนปริศนาธรรมบทกวีหรือวลีสั้นๆในการถ่ายทอดธรรมขณะที่อาจารย์เซนบางท่านมีการแนะนำลูกผู้เป็นศิษย์ สรุปเนื้อหาสาระแห่งหลักธรรมคำสอนในพระสูตรสำคัญ บาง หรือโกอานเป็นต้น ทางด้านสูตรทั้งหลายที่ชาวพุทธนิกายนี้ให้ความสนใจและให้ความสำคัญยิ่งนั้น มิใช่ให้นำไปปฏิบัติ ธรรมหรือหากแต่เป็นปริศนาธรรมหรือโกอาน เขียนบทกวีหรือใช้วลีสั้นๆในการถ่ายทอดธรรมขณะที่อาจารย์เซนบางท่านก็มีการแนะนำให้ผู้เป็นศิษย์สรุปเนื้อหาสาระแห่งหลักธรรมคำสอนในพระสูตร สำคัญบางพระสูตรเป็นโกอานนะครับ ทางด้านพระสูตรทั้งหลายที่ชาวพุทธนิกายนี้ให้ความสนใจ หรือให้ความสำคัญนั้นมิใช่นำไปปฏิบัติหากแต่เป็นเพียงเวลานอน ระลึกถึงโกอาน หากแต่ปริศนาธรรมหรือโกอานโกงอันในอันที่จะกระตุกจิตกระชากใจเพื่อให้จิตของตนลุกโพลงโพร่งสว่างไสวอาทิเช่นวัชระสูตรเขติกะปรัชญาปริตาที่เรียกว่าวัชรสูตรปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตร สัจ สัพพลิต อาทิเช่นวัชรสูตร หรือชื่อเต็มวัชระเขติกาปรัชญาปารมิตา ปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตรสัจธรรมปุณตริกสูตรทศภูมิกสูตรลังกาวตารสูตรสูตรของเวยหลางวิบลเกียรติเทสูตรสูตรของฮวงโปเป็นต้นนะครับ ราวนี้คือตำนานแห่งพุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซนที่สะท้อนให้เห็นถึงหลักธรรมคำสอนพื้นฐานและปฏิบัติการปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนานิกายนี้ ส่งผลสะเทือนถึงการสืบทอดอำนาจ สะท้อนให้เห็นถึง หลักธรรมคำสอนพื้นฐานและการปฏิบัติธรรมของชาวพุทธนิกายนี้ส่งผล ต่อการ สืบทอด และรวมทั้ง โทษครับไม่มีอะไรครับรวมทั้งการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานิกายนี้ ว่าไปแล้วในการเข้าถึงหรือการบรรลุธรรมของชาวพุทธนิกายทยานะฌานหรือเซนก็คือการประจักษ์แจ้งต่อสิ่งสมมุติ ที่เรียกว่า ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนโลกหมายความว่ามนุษย์และสรรพสัตว์บนโลกจะมีธาตุรู้หรือพุทธธาตุหรือพุทธภาวะอยู่ในตัวตนของตนแล้ว แต่เวไนยสัตว์คือมนุษย์และสรรพสัตว์ถูกความคิดปรุงแต่งบดบังไว้จึงไม่อาจประจักษ์แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตหรือไม่อาจจะทำให้เห็นแจ้งต่อ หมายความว่ามนุษย์และสรรพสัตว์บนโลกล้วนแต่มีธาตุรู้หรือพุทธธาตุหรือพุทธภาวะอยู่ในตัวตนทุกคนแล้ว แต่เพราะเวไนยสัตว์คือมนุษย์และสัตว์โลกถูกความคิดปรุงแต่งของตนบดบังจึงไม่อาจประจักษ์แจ้ง ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตหรือไม่อาจเห็นแจ้งต่อพุทธภาวะแห่งจิตตน ดังนั้นสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตหรือพุทธภาวะ จึงไม่ปรากฏให้ประจักษ์แจ้งแก่ผู้นั้นนะครับเอาละครับ ก็ถือว่า ได้ กล่าวมา โดยสังเขปนะครับ ประมาณ3หน้ากระดาษนะครับที่ผมอ่านให้ท่านฟังนั้นนะ พรุ่งนี้ก็จะมาต่อ เกี่ยวกับสารัตถะแห่งหลักธรรมคำสอนของนิกาย ฌานหรือเซนหรือทยานะนะครับ ก็จะได้มาคุยกันแต่ละประเด็นแต่ละข้อว่า สารัตถะสำคัญแห่งพุทธศาสนานิกายฌานเซนหรือทยานะนั้นเป็นประการใดนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็มาต่อ โดย จะพูดเกี่ยวกับสารัตถะแห่งหลักธรรมคำสอนของนิกายฌานหรือทยานะนะครับโดยจะสรุปเป็นสั้นๆเป็นข้อๆเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจได้ง่ายนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ เช่นเดิมครับท่านที่สงสัยต้องการพูดคุยต้องการสนทนา ติดต่อผมที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 029394766 นะครับ 939 7466 นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ